สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มแม่บ้านอำเภอเชียงคานจะได้มาแนะนำอาหารพื้นบ้านของดีของเด่นของอำเภอเชียงคาน คือเอ๊าะหลามไก่ย่าง ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ วัตถุดิบที่วันนี้นะคะมีตะไคร้หัวหอมมะเขือพริกปลาร้าน้ำปลาไก่ย่างผักจะมีใบแมงลักถั่วฝักยาวต้นหอมผักชีผักคาด ซึ่งเป็นวัตถุดิบใส่เอ๊าะหลามค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็สับไก่ย่างก่อน สับไก่ย่าง ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเครื่องปรุงไปต้มพร้อมกับไก่ย่าง แล้วก็ใส่ปลาร้า อันนี้นำไปต้ม เราจะนำไปต้มค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็นำเครื่อง อย่าง ตะไคร้หัวหอมพริก ไก่ เราก็ใส่ปลาร้า พอใส่ปลาร้าเสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมผัก ตักขึ้นมาใส่ตำค่ะ มะเขือพริก เสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องที่โขลก ลงไปต้มค่ะเหมือนเดิม พอโขลกเสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลูก ใส่ผักนะลูกผักที่เราเตรียมไว้ แล้วเราก็ชิมดู อร่อยค่ะ พอดีแล้วนะคะ เราก็ให้มันผักมันสุกนิดนึง ปลดปล่อยสักนิดนึง นี่คือการทำออหลาม ก็เสร็จแค่นี้ลูก ขั้นตอนมีอยู่แค่นี้ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเปิด
ใส่หม้อดิน
มาเก็บใส่หม้อดินนะคะ ออหลาม มันใส่หม้อดินมันจะได้เก็บความร้อนได้นานๆ แล้วเราทำไงทีเนี้ย ชิมใช่ไหมคะ แล้วเราจะตักให้ชิมนะคะ ออหลามไก่ย่างนะคะ ออหลามไก่ย่างนะคะ
ดูเข้ากันหน่อย
แซ่บสุดยอด